สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่อง อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดครับมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกเลยครับ พระบ้านๆเลยนะฮะ <coughs> เป็นเหรียญครับ พระวันนี้ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญครับ ได้เหรียญมา อันนี้เป็นเหรียญนะครับ นี่ฮะ มีอยู่สามเหรียญ หลวงปู่เจือครับ นี่ฮะ หรือพระสมุทรเจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วต่อโค้ดทุกเหรียญเลย นี่นะครับ สวยทุกเหรียญนะ อันนี้ทันด้วยนะครับ ทันหลวงปู่เจือด้วยนะครับ นี่ฮะ ครบหกรอบนะครับ นี่ฮะ พระสมุทรเจือวัดกลางบางแก้วนะครับ ปีสองพันร้อยนี่ฮะ น่าจะ <coughs> สี่ศูนย์นะครับ เหรียญสวยเดิมๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม มีสามเหรียญ หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นชื่อเลย หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ สวยๆเดิมๆสามเหรียญ เอาสี่ร้อยบาทครับ สามเหรียญรายการที่หนึ่งนะ สี่ร้อย ต่อไปรายการที่สอง <coughs> อันนี้เป็นผ้านครปฐมครับ ใครที่อยู่นครปฐมนะครับ นี่ฮะ ไม่ควรพลาดครับ ผมได้มาสามเหรียญครับ เหรียญสวยนะครับ นี่ครับ พระนครปฐม สวยฟีดเลย นี่นะครับ สามเหรียญ สวยๆนี้ดูนะครับ เป็นนี่ฮะ ฉลองสมณศักดิ์ พระครูมงคลสิริชัยนะครับผม นี่ฮะ พระครูมงคลสิริชัย พี่ๆท่านใดอยู่นครปฐมนะครับ นี่ฮะ เหรียญสวยเดิมๆเลย นี่นะครับ เป็นเหรียญนี่ครับ ปีสองพันร้อยสิบหกนะครับ ดูนะฮะ วัดกกตาล นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับ ปีสองพันร้อยสิบหก นี่ครับ สวยเดิมๆเลย พร้อม นี่ฮะ <coughs> จมูกโด่งๆปี๊ดทั้งนั้นเลย แต่ละองค์เนี้ยเนี่ย เห็นไหม สวยๆนั้นครับ วัดกกตาลนะฮะ ปีสองพันร้อยสิบหก สามเหรียญสวยๆนี้ ขออนุญาตเปิดที่เอาห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่ฮะ ห้าร้อยห้าสิบ โอ้โห เมื่อก่อนนี้บอกตัวพระเหรียญ นี่ฮะ หลวงพ่อพระครูมงคลสิริชัยนะครับ นี่ฮะ เมื่อก่อนเล่นกันซื้อขายหรือว่าเนี่ยเช่าหากัน นี่ฮะ แพงนะครับ <coughs> นี่ฮะ สวยเดิมๆนะครับ เหรียญเนี้ย เนี่ยสามเหรียญเนี่ย เอาห้าร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่ ที่สอง ต่อไปรายการที่สาม เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ อันนี้นะฮะ หลวงพ่อเกษม วัดขตึกนะฮะ วัดขตึก ปีหนึ่งสี่ เหรียญสวยเดิมๆครับ เหรียญนี้นะครับ เห็นไหม สวยเดิมๆ แล้วเป็นเหรียญอาปาก้าชุบนะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆอย่างนี้ครับนี่ฮะโอ้โหเราดูนะนี่ฮะ ปี๊ดเลย ตัวตัดด้านข้างเนี่ยชัดเจนครับเห็นไหมครับ โอ้โห อย่างเงี้ย ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะสวยเดิมๆคมๆสี่ร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อเกษมวัดขตึก ต่อไปเหรียญ รายการที่สี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับนี่ฮะเหรียญหลวงพ่อพุ่ม อธิการพุ่มอายุร้อยสี่ปีนะฮะนี่วัด สัมมกันนะฮะวัดสัมมกันเหรียญสวยเดิมๆเลย ลองหาที่ดูนะครับวัดสัมมกันอันนี้เอาสามร้อยครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยนะ หลวงพ่อพุ่มวัดสัมมกันนี่ครับ นี่ฮะเหรียญดี ปีลึกและเป็นเหรียญนี่ฮะน่าสะสมน่าเก็บจริงเหรียญเก่านะครับ นี่ฮะ คลาสสิกมากเอาสามร้อยเหรียญหลวงพ่อพุ่ม <coughs> ต่อไปเหรียญหลวงพ่อทบนะครับเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ สวยเดิมๆเลย ดูนะฮะ พลิกปั๊บนี่ฮะหูเหรียญ นี่ฮะเอกลักษณ์ของ หูเหรียญนะครับนี่ฮะ ดูนะครับเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นี่ฮะเหรียญนี้เอา เอาห้าร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทเหรียญนี้นะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก เหรียญหลวงพ่อเอียครับนี่ฮะพ่อเอีย รุ่งเรืองสุขนะครับปีหนึ่งเก้าเหรียญอย่างเงี้ยนี่ครับ ทันหลวงพ่อด้วยนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆไหมก็สภาพก็โอเคยังเห็นหน้าเห็นตาชัดเจนครับหลวงพ่อเอียน่าเก็บสะสมนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยนี่ครับ หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านนะครับนี่ครับปีหนึ่งเก้า สวยนะครับเหรียญนี้เลี่ยมวินเทจมาสี่ร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อเอีย น่าเก็บสะสม ต่อไปรายการที่เจ็ด ที่เจ็ดอันนี้เป็นรูปครับนี่ฮะรูป อ่าเจ้าของภาพบอกเป็นหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับนี่ฮะ นี่ครับ หลวงปู่ศรีครับเป็นสองหน้าประกบกันแล้วเลี่ยมวินเทจครับเลี่ยมวินเทจเห็นไหม นี่ฮะดูนะครับดูใบหน้าครับหลวงปู่ศรีครับนี่ครับปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ นี่ฮะเห็นไหม นี่นะฮะ นี่นะครับหลวงปู่ศรีเอา อันนี้เอา <coughs> เอาสี่ร้อยครับหลวงปู่ศรี ต่อไปรายการที่ที่แปด ที่แปดเป็น อ่า หลวงพ่อโสธรศูนย์เก้าครับนี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับศูนย์เก้าพิมพ์เล็กเนื้อออกน้ำมันนะสามร้อยห้าสิบเลี่ยมวินเทจเลยดูนี่ครับ สามร้อยห้าสิบศูนย์เก้านะครับ หลวงพ่อโสธรเนื้อผงน้ำมันเนี่ยผ้าเงี้ยน่าใช้ครับนี่ฮะ พิธีดีด้วยแล้วพระไม่มีกระเทาะไม่มีอะไรเลย ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับนี่ฮะไม่มีบิน โอ้สวยครับ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบรายการที่ที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า ที่เก้าเอานี่ครับ <coughs> อันนี้เป็นปิดตาเนื้อชานหมากนะครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นอ่าทางสุรินทร์หรือเปล่าครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับเนี่ยทางบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์หรือสุรินทร์นะฮะนี่ฮะ นี่ครับเป็นหลวงปู่หงส์นะครับ เนื้อชานหมากสวยเดิมๆเลยนี่ฮะ ผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับถ้าปิดตาเนื้อชานหมากเนี่ยดู แหม เก่ามากๆแล้วดูความสวยดูคลาสสิกดูอย่างเงี้ย นี่ฮะดูการเลี่ยมนี่ครับ เอา สี่ร้อยบาทครับ รายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้เป็นลูกอมชานหมากนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนอันนี้ดูนะครับถักแล้วก็เอามาลง เคลือบไว้นะครับเคลือบลักเคลือบอะไรนี่ฮะ นี่ร่องรอย ความเก่าเขานี่ฮะหู นี่ครับหลวงพ่อทบเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับลูกอมชานหมากนี่ฮะ เก่านะครับสามร้อยห้าสิบรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดอันนี้ นี่ฮะ มีพี่ๆใดชอบไหมครับผมได้มาอย่างนี้ครับอันนี้บ้านนะ อันนี้เป็นแก้วดูนะ ใส่ปิ้งเลยเขียวปื้อเลยฮะเก่า เขาเรียกอะไรวังหน้าครับนี่ฮะสมเด็จวังหน้า นี่ฮะลองพิจารณาดูครับผมได้มาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเข้าไปซื้อเข้ามาติดมาออกมาอย่างเงี้ย ลองเอามาให้พี่ๆได้พิจารณาดูเผื่อชื่นชอบครับ วังหน้านะครับดูเป็นแก้วเก่าเก่าเก่ามากเลยนะ เราดูนะฮะเพชรโอ้ เอางี้ครับ อันนี้เอา เอาห้าร้อยบาทแล้วกันครับวังหน้าเนี่ยนี่ฮะเก่าคลาสสิกจริงๆ ดูนะครับห้าร้อยครับรายการที่ สิบเอ็ดเผื่อพี่ๆใดชื่นชอบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเป็น <coughs> เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้สมเด็จ เขาทาทองมาอย่างนี้นะครับแต่เนื้อหาเขามองเรื่องนะครับ ผมชอบตรงที่ว่า เนื้อหาเขาเนี่ย ปึกเลยนะฮะดูตรงนี้ นี่ครับ โอ้โหเนื้อปึกมากเลย เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมพลิกด้านข้างนี่โอ้โหดูชัดเจนเลย นี่ฮะด้านหลัง ด้านหลังจะไม่ได้ทาทองครับแต่เนื้อเก่ามาก นี่นะฮะเก่าจริงๆแห้งแก๊กเลย นี่นะครับรายการที่สิบสอง สี่ร้อยครับ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนี่ดีกว่าครับสิบสามอันนี้เป็นลูกอมนะครับลูกอม นี่ฮะ เป็นเนื้อตะกั่วเก่า หรือเนื้อเหล็กก็ไม่รู้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วครับเก่าจริง <coughs> นี่ฮะลูกอมเนื้อตะกั่วเก่าเนี่ยดู โอ้เก่าคลาสสิกมากเห็นไหมครับ เนี่ยผมไม่รู้ที่นะว่าเป็นหลวงพ่อยุคไหนนะความเก่าเขา นี่ฮะ ลองแคปรูปเทียบพิมพ์ดูนะครับ ความเก่าของเขาโอ้โหดู แม่สุดยอดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่เอาห้าร้อยครับ องค์นี้นี่ฮะขออนุญาตเปิดห้าร้อยห้องเก่าจริงได้บ้านๆมาเลยนะฮะลูกอม นี่ฮะ แม่ดูดูเนื้อตรงนี้ โอ้โหสุดๆครับ นี่ฮะ เอา เอาห้าร้อยครับรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่เป็น พระสมเด็จนะครับ <coughs> อันนี้เป็นสมเด็จปกโพนะ ผมจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูครับปกโพนี้นะฮะ แล้วเนื้อเขานี่ปึกมากดูนะฮะ แม่ เนื้อนี่สวยจริง นี่นะครับ ดูเนื้อบริเวณนี้ฮะเห็นไหม โหนี่ปกโพนะฮะปกโพ เห็นไหมครับคราบความเก่าเขานี่ เนี่ย สภาพใช้มานะครับปกโพงนี้นะฮะ ดู ดูเนื้อลึกๆนะครับ เนี่ยโอ้โหเป็นคราบดูเนื้อนี้ เห็นไหม โอ้โหเนื้อมันมากเลยครับตรงนี้ <coughs> นี่ฮะพระสมเด็จปกโพ เนื้อมันๆเนื้อสวยๆอย่างเงี้ยนี่ครับ คลาสสิกมาก ดูนะฮะ เห็นไหม อุ้ย สุดๆ สิบสี่นะครับอันนี้เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยนะ นี่ฮะ นี่ครับบวกบางๆครับนี่ฮะ นี่นะครับผมห้าร้อยนะครับพระสมเด็จ ปกโพสวยเดิมๆเลย ดู แม่สวยจริงๆนะครับนี่ฮะ รายการที่สิบสี่ห้าร้อยบาทต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้า นี่ฮะอันนี้เป็น พระกิ่งอุปคุตหรือกิ่งตะกแตนครับ นี่นะฮะเก่าคลาสสิกจริง ดูนะ นี่ฮะเก่ามากๆแล้วดูใต้ฐานโอ้โคตรเก่าเลยแล้วเนื้อนี่ปึกมาก เนื้อยุคแบบยุคเก่าเลยดูความเก่า โอ้โห โอ้ยอย่างเงี้ยสุดยอดนะครับอันนี้ขออนุญาตขอราคานิดนึงนะครับเพราะเนื้อเก่าจริงเอาอันนี้เอาเอา เอาหกร้อยห้าสิบแล้วกันครับเอาหกร้อยห้าสิบรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่เต่าอย่างเงี้ยดูน่าค้นหามากครับนี่ฮะเต่า เต่าหลวงพ่อเงินเอาอันนี้เอา เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับอ่ะเต่าหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะคลาสสิกอย่างเงี้ยดู โอ้โหเนื้อนี่แบบปึ๊กเลยอะเนื้อปึ๊กมากแล้วเก่าคลาสสิกจริงดู ธรรมชาติเขานะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบเต่าหลวงพ่อเงินโอ้โหต้องจัดแล้วครับสวยขนาดนี้ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดอันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะหล่อโบราณ นี่ครับพี่ๆได้ดูแล้วแบบนี่ฮะ ใช่นะครับ จัดไปแล้วครับ นี่ได้มาบนบ้านเลยอันนี้ไม่อุดผงนะตัดช่อ เอา อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปสิบแปด สิบแปดผมได้นี่มาครับ อันนี้เป็น พระสมเด็จรัศมีกุคลองขอมนะครับนี่ฮะกุวัดคลองขอมพระดูง่ายสบายตาครับนี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมพระแห้งแก๊กเลยเนื้อผงใบลาน ดูง่ายจริงๆนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ พระบิดงอเป็นธรรมชาติจริงดูเห็นไหมแอนแบบธรรมชาติเลย นี่ฮะดูเนื้อ ดูเวนเนื้อนี่แบบเก่าจริง นี่นะครับ ดูนะฮะ โอ้โห สุดๆนะฮะนี่ฮะวัดคลองขอมครับเทียบพิมพ์ได้เลยนะครับนี่ฮะ ดูง่ายสบายตาครับองค์นี้ขออนุญาตเอา เอาหกร้อยบาทนะครับ พระเล่นหากันราคาค่อนข้างที่จะสูงครับผม ต่อไปรายการที่ สิบเก้า สิบเก้านี่อันนี้เป็น เจ้าสัวครับเจ้าสัว เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ฮะเก่าจริงคลาสสิกจริงดูการเลี่ยมดิเลี่ยมวินเทจเลย นี่ฮะเลี่ยมตั้ง บูชาเลยนะครับ นี่ฮะเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสภาพอาจจะใช้มามั่งครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้โหสวยงาม อันนี้เอา เอาห้าร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยนะฮะเจ้าสัว ต่อไปรายการที่ ยี่สิบครับยี่สิบ <coughs> อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะเห็นไหม สภาพอาจจะค่อนข้าง ที่จะปึก เนี่ย ผ่านศึกสงครามมาเยอะครับนี่ฮะสภาพใช้ครับ ดูนะฮะใต้ฐานชัดเจน นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับสวยเดิมๆจมูกแม่ นี่ฮะหล่อโบราณ หลวงพ่อเงิน เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบครับเนี่ยบวกบางๆครับผม ต่อไปรายการที่เอ็ด ยี่สิบเอ็ด ดีดีกว่าครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อออสนะครับวัดบ้านช้างนะครับผมวัดบ้านบ้านช้าง อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะครับนี่ฮะหลวงพ่อออสนะฮะดังมากเป็นรูปหล่อเนื้อละวะ ดู <coughs> โอ้โห สวยงามครับนี่ฮะเห็นไหม สวยจริงๆครับนี่ครับแล้วดู หลวงพ่อออสนะครับนี่เห็นไหม พระเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเนื้อละว่าโลหะหรือเปล่าไม่แน่ใจวัดบ้านช้าง สายอยุธยาครับอันนี้เอาสี่ร้อยนะครับหลวงพ่อออสนะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทดู โอ้สวยมากเลยพ่อออสอยุธยานะฮะใครอยู่อยุธยาอยู่แถววังน้อยนะครับต้องจัดแล้วครับนี่ฮะหลวงพ่อออสวัดบ้านช้าง สี่ร้อยบาทยี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองอันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหน หรือเป็นหลวงพ่ออะไรลงรัก รักเก่าๆแล้วเนื้อเก่ามากพิมพ์อย่างนี้ใครทราบที่นะครับ นี่ฮะจัดไปครับ นี่นะฮะโอ้เก่าคลาสสิกจริงๆ นี่ครับพระผงรูปเหมือนนะครับเนี่ยโอ้โหเนื้อปึกเลย นี่นะครับใครทราบที่นะครับใคร รู้ที่ พี่ๆใดนะครับ จัดเลยนะครับ <coughs> รูปเหมือน ไม่ทราบที่ เก่า เอา สี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่ยี่สิบสองครับโอ้ต้องจัดครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะสมเด็จ ดูนะครับพิมพ์ใหญ่โอ้แล้วคลาสสิก ชอบตรงบริเวณเนื้อเขาเนี่ยแบบเป็น ธรรมชาติมากรถรถดูหน้าอกดูเกศนะครับดูเสียน เนี่ยโอ้โหเนื้ออย่างเงี้ยดู เนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อเก่าคลาสสิกมากๆเลย ดูเส้นบังคับพิมพ์ด้านข้างครับชัดเจนเลยเห็นไหม นี่ฮะ พลิกมาด้านหลังดูเนื้อเนี่ยพุนธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เป็นรูตามดพุนแบบธรรมชาติจริงแล้วมีมวลสารเยอะมากดู นี่ฮะ พลิกมาด้านหน้า นี่เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยเพราะว่าพระเก่าจริงแล้วสวยจริงนะฮะมวลสารเยอะมาก นี่นะครับ โอ้โห โอ้ดู นี่ฮะ พลิกปรับ ห้าร้อยครับรายการที่ ยี่สิบสามต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ <coughs> นี่สมเด็จพิมพ์เจดีนะครับเนื้อหาปึกเลยอันนี้เอาสี่ร้อยนะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อย เนื้อเขาดีนะนี่ฮะมีมวลสาร แล้วดูนะครับเห็นไหม โอ้โหสี่ร้อยบาทครับเจดีนะฮะรายการนี้ นี่นะครับ ครับโอ้ คลาสสิกมากครับรายการที่สี่ สี่ร้อยบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าผมได้วัดเกตมาวัดเกตองค์นี้นี่ห่วงตรงว่า สวยจริงๆครับดูบริเวณคอเห็นไหม นี่ฮะ มีเส้นคอ นี่ครับดูแขน อก นี่ฮะ ธรรมชาติดูตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมเนื้อหาปึกเลยตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ฮะวัดเกต ดูนะครับ ใต้ฐานเส้นเห็นไหมเส้นซ้อนธรรมชาติ แล้วดูฐานแบบนูนโอ้โหสุดยอดครับพลิกเห็นไหมครับร่องรอยการขัดฝนด้วยกระดาษทราย ปั๊บดูเนื้อด้านหลังปึ๊กเลยนี่ครับเห็นไหมมีเม็ดมวลสาร เนื้อแบบเนี่ยโอ้โหปึกจริงๆพลิกด้านข้างครับเห็นไหมชัดเจนครับตรงนี้มีร่องรอยการ กระเทาะไปดูความเก่าของเนื้อนะฮะแก่งหนึกนุ่มเนี่ย กระเทาะนิดเดียวเองครับนี่ฮะ อันนี้น่าจะกระเทาะ มานานแล้วครับดูความเก่า ดูเนื้อดูผิว ดูวรรณะดูมวลสารโอ้ครบวงจรฮะนี่สมเด็จพิมพ์วัดเกตนะ นี่ครับอันนี้เอา เอา เจ็ดร้อยครับขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยนะฮะนี่ฮะลองพิจารณาดูเส้นตรงนี้นะฮะเห็นไหมชัดเจนแล้วดูเนื้อเขาครับเป็นธรรมชาติ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบห้า เจ็ดร้อยบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก พระปิดตาหลวงปู่กินวัดสะพานสูงนะครับดูความเก่า นี่ฮะ ดูลัก ลักแดงๆดูนะครับธรรมชาติ ปู่กินวัดสะพานสูง ปั๊บใต้ฐานเนี่ยโอ้เก่ามาก นี่นะครับนี่ฮะบ้านๆเลยพระ ดูนะฮะนี่ผมได้มาอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่ธรรมชาติจริงๆดูค่อยๆดูนะครับนี่ฮะ ปู่กินวัดสะพานสูง นี่ฮะเจ้าของพระให้ข้อมูลมาอย่างนั้นครับ ลองพิจารณาดูครับดูตามซอกดูลัก ดูผิวดูพิมพ์ ดูเนื้อเนื้อเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหสุดยอดนี่ฮะ ดูนะครับ สวยจริงๆ สุดยอดเลยครับนี่เอา นี่ฮะเนื้อเกินออกมาเห็นไหม นี่เอาหกร้อยห้าสิบครับผมหกร้อยห้าสิบครับ รายการที่ยี่สิบหกปิดตาหลวงปู่กินต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่สมเด็จครับพิมพ์ใหญ่ เนี่ยโอ้โหบอกตรงเลยว่าสวยคลาสสิกมาก รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แม่ รายการที่ยี่สิบเจ็ด <coughs> เห็นไหมครับ พระแบบนี้นะครับดูนะดูค่าแป้งเขา ดูค่าแป้งแล้วดูเนื้อในลึกๆนะครับเห็นไหม เนื้อเขาเนี่ยมวลสารดีมากอันนี้ค่าแป้งเขา แป้งเดิมๆเลยแล้วดูนะฮะนี่ฮะโพรง โพรงของมวลสารนี่ครับเม็ดแดง ดูนะนี่เม็ดแดงนี่เม็ดขาวเห็นไหมครับ แล้วดูเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำ ดูนะครับเห็นไหมมีเม็ดดำ คือเม็ด มวลสารเนี่ยครบวงจรเลยนะฮะนี่ฮะค่าแป้ง ค่าแป้งเดิมเลยแล้วพลิกด้านข้างดูนะฮะเห็นไหม วันหน้าพระจะไม่หนา นี่ฮะมวลสารเนาะ อู่พระองค์นี้คลาสสิกจริงๆดูด้านหลัง นี่ครับเห็นไหมด้านหลัง มวลสารมาก โอ้องค์นี้นะเนื้อเนี่ยในตรงนี้เห็นไหม โอ้สวยจริงๆพระองค์นี้นะครับนี่ฮะ ลองพิจารณาดูนะครับ <coughs> รายการที่เจ็ดองค์นี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ฮะขอราคานึงเห็นไหมพระโยเป็นธรรมชาติเลย นี่ฮะเอียง ดูนะครับ โอ้ต้องจัดแล้วครับเจ็ดร้อยนะฮะสวยมากนี่ครับ เจ็ดร้อยบาทรายการที่ ยี่สิบเจ็ดต่อไปรายการที่แปด <coughs> ยี่สิบแปด อันนี้เป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์อาจารย์ชุ่มครับ วัดท้ายน้ำนะครับ อาจารย์ชุ่มวัดท้ายน้ำเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะยุคหลวงพ่อเงินเลยครับ นี่ฮะเนื้อจะออกแบบออก พายเงินน่ะ นี่ฮะอาจารย์ชุ่มวัดท้ายน้ำ ดูนะครับองค์นี้ไม่ไม่มีโค้ดชอนะครับเป็นพระดูง่ายๆสบายตาเลยดูเห็นไหม นี่คือรายการที่แปดครับ นี่ฮะการแต่งด้วยตะไบ ผ้าสวยจริงอาจารย์ชุ่มนะครับ โอ้โห องค์นี้นะครับขอหกร้อยบาท นี่ฮะอาจารย์ชุ่มครับ นี่ฮะลองเทียบพิมพ์ดูนะครับเทียบพิมพ์นี่ฮะ ลองเทียบพิมพ์ นี่ฮะ search หาข้อมูลอย่างเงี้ยลองพิจารณาดูนะครับ นี่ฮะเจ็ดร้อยบาท อาจารย์ชุ่มขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าบวกบางๆครับ เอาเจ็ดร้อยดีครับ เอาเจ็ดร้อยนะครับหลวงอาจารย์ชุ่ม ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ องค์นี้มาอย่างนี้เลย <coughs> นี่ฮะ สวยเดิมๆเลยนะครับ การที่ยี่สิบเก้าเนี่ยพระสมเด็จองค์เนี่ยดู แล้วมาดูมวลสารขององค์พระนะครับ นี่ฮะคร่าวๆเลย เม็ดดำเม็ดแดง โอ้โห จอแกะเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ฮะขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับขอรู้เพิ่มเติมได้ นี่ ปั๊บด้านหลังโอ้โหด้านหลังสวยมากแห้งแก๊กเลย นี่ฮะดู ไหมมวลสารเขา นี่ฮะ โอ้โหดู ด้านข้างนะครับเห็นไหม แล้วก็ด้านหลังนะครับ <coughs> ธรรมชาติมากมีเม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมเม็ดขาวๆนี่ฮะ คือ สวยครับผ้าองค์นี้นี่นะครับ นี่นะองค์นี้องค์นี้เอาห้าร้อยห้าสิบครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วสามสิบนี่ฮะผมได้ อ่าเขาเรียกว่ารูปหล่อหัวไม่ขีดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่ฮะมาดูกันชัดๆเลยครับ องค์นี้เป็นผ้าแท้ดูง่ายสบายตาครับนี่ฮะเห็นไหม ดูนะครับ ดูนะฮะร่องรอยการแต่งตะไบธรรมชาติดูนะฮะร่องลึกๆนี่เห็นไหมครับนี่แต่งตะไบ ดูใบหน้าครับหัวไม่ขีดวัดชนแดนนะครับปี ศูนย์ห้านะครับนี่ร่องรอยการแต่งด้วยตะไบนะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะ เราดูนะครับ ผ้าอย่างเงี้ยน่าเก็บน่าใช้ครับหลวงพ่อทบ ดูนะฮะ เห็นไหม โอ้โห นี่ครับ ใต้ฐานนะครับ ชัดเจนครับร่องรอยการแต่งตะไบนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ พลิกด้านหน้ามาเห็นไหม พระสวยจริงๆครับผ้าเงี้ยดูฮะ เห็นไหมวันนะอมเขียวนะ อมเขียวเงี้ยดูโอ้โหดูนะครับ สวยจริงๆนะฮะนี่ฮะ นานๆจะได้เจอสักองค์นะครับ พระแท้ๆดูง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมร่องรอยการแต่ง ตะเข็บ ตะไบนะครับ นี่ นี่ฮะคราบขี้เบ้าเดิมน้ำทองนี่บอกตรงว่ากระจายเลยนะฮะน้ำทอง ตามซอกผิวหิ่งๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่คือ <coughs> หัวไม้ขีดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบรุ่นหัวไม้ขีดปีศูนย์ห้าวัดชนแดน ดูนะครับ โอ้โหพระเข้มขลังมากแล้วสวยเดิมๆเลยดู นี่ฮะ ดูนะครับร่องรอยการแต่งตะไบ นี่ครับ นี่ฮะ พระอาจจะนี่ฮะมีคราบเขียวคราบอะไรธรรมชาติจริงดูใบหน้าดูด้านข้างการแต่งตะไบ ดูนะครับ <coughs> ด้านหลัง นี่นะครับเห็นไหม คราบขี้เบ้าคราบความเก่า นี่ฮะคราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ ร่องรอยการแต่งตะไบ สวยครับภาพนี้นะฮะหัวไม้ขีดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะฮะปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ อันนี้ผมขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับนี่ฮะสวยจริงๆภาพนี้ นี่นะครับขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับหัวไม้ขีด วัดชนแดนรายการสุดท้ายนะครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับ ชื่นชอบหรือสนใจพระองค์ไหนนะครับก็โทรสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับผม วันนี้ก็โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ